สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอั๋นสายชิวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็ขึ้นแรงค์แกรนแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะตึงหรือเปล่านะครับ แล้วขึ้นแรงค์แกรนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ
Food! The girls!
SKS พิษณุโลกครับ อันดับ2ไบซอน ไบซอนและไบซอน ไบซอนอยู่อันดับที่73โอ้ย MP40 อันดับที่20ครับ ศัตรู
ไปตรงนั้น
ไปตรงนี้แล้วกัน ก่อนจะเอาไอ้ M14 ไปเอาไอ้ตะกา3ยิงก่อน
Do I have a plan?
เปิดเลยแล้วกัน
Eh, I'll figure it out.
มีตี้หนึ่งตามหลังมา
ไปแล้วไป
อยู่กับผมนี่แหละ
อยู่ข้างนอกอะตี้หนึ่งอะ เดี๋ยวมาเอาปืนก่อน
เออได้คิวแล้วว่ะ
เห็นใจผมเถอะออกมาช่วยผมได้ยัง
นะเก็บของอยู่
ข้างบนมีเหรียญจุบหน่อย
กำลังขึ้น
ออกไปเอาดิมันของอยู่นี่
กระเป๋าสามเลย
พี่ต้น
เออเนี่ย
ไอ้ฟีมึงไม่เอาปืนมาให้กูว่ากูจะยิงมัน
อ๋อผมไม่บอก กระเป๋า32ลูกเลยข้างบนอ่ะ
สวยตัวตรงนั้นน่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
ตรงที่น้องตายมันเล่นปืนที่มีเกราะในตัวน่ะ
อ๋อ
มันอยู่ตรงไหนน้องวัน
ที่น้องตายห่าเลย
ต่อยหมดแล้วมั้ง ไปจุดสโคปก่อน ไปเจอ M14 บอกด้วยนะ
ขอบคุณนะ
อะไรแบบอะไรแบบอีหอย หวยเถอะ
ไปไหมอ่ะมันน่าจะไปเกาะแล้วอ่ะไปไหม
ไปตรงนั้น
มันไปเกาะอะไปดิ
พี่
นู่นวิ่งอยู่อะ
หยุดเกาะ
ดาวหนึ่ง
สองตัว
ท้าผ้าห่มไปยัง หนาวมะ แล้วยิงคนอยู่ลงมาสิอยู่บนถังนั่นน่ะ ถังดำอะ
เอาเฮ้ยนึกว่าเพื่อนไอ้สัตว์เอ้ยชื่อทัดซ้อนกัน แม่งเอ้ย ชุบก่อนชุบก่อนอ้าวมันอยู่หลังไอ้วอเบี้ย ถ้ายิงมันได้นะ ปืนมันไม่ว่านะแต่ขอชิปคืน
มันอยู่
ไปไหนนะ
มันข้ามไปฝั่งนู้นเลยฟิล์ม
ลงไปโอ้นู้นแล้ว
เก็บศพก่อน
ล่าล่าเลยล่าเลย
อุ้ยM60โอ้ย ไปลองซื้อที่ล่าไหม
มันอยู่ไหนไอ้ฟิล์ม
มันน่าจะไปชุบฝั่งนู้นวะพี่ ตายยัง
มานี่ มานี่หนึ่ง ชุดกีฬาสีน้ำเงินน้ำเงินมาอีกหนึ่ง
อันนี้ชุดกดอันนี้ชุดกดจิ
Double kill.
เฮ้ย มันไม่แตกวะ
ชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ทุบได้อยู่อยู่หลังไอ้วัวแดงอะ สวย
มันน็อกยัง
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
Triple kill.
โอเวล3เลยว่ะใครอยากเล่นมั่ง M14พี่ต้นไม้อยู่นี่
ไปที่คลังแสง
เวล2นะ
อุ๊ยยา 13กล่องเก็บไป
อยู่ไหน
ฟิล์ม
ทำไมวะ
ไอฟิล์ม mark ดิไอฟิล์มนั่งเก็บอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปเอาก่อน
เก็บของตรงนี้
หลบหลังก้อนหินนี่
โอเคโอเค เดี๋ยวจะเอา M43 ไปทิ้งไว้
นี่ก็M4 3
ใช่
ไม่แค่ว่าได้ M14 ก็พอใจแล
โอ้ย้
ว ปัญญาก่อน
ไอฟิล์มท้ายลูกซองนะ
ที่เหลือค่อยไปหาเอา
ไม่มีอะไรที่จะให้เลย โอ้พี่ต้น200เวล3เนี่ย
อะไรอ่ะ
M14เนี่ย
อ่าโอเคไหนวะ หายไปไหนวะ
ไม่รู้ค่ะ อย่ามาโทษ
เปลี่ยน ที่มาให้แล้ว
แล้วใครเอา ต่อก้อนไปเนี่ยเออ ทิ้งต่อก้นไว้แล้วก็เอา M14 3ไปเนี่ยนะเอาปืนยัดสองกระบอกกับเพื่อน เพิ่มปืนเลยอะ
เมื่อกี้ตรงนี้กันเดือดดาลอะตอนที่ว่าน้อง
ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อชิปอยู่
อย่างน้อยก็ประหยัดกว่าการซื้อคลิปไปแบบว่า300เลยนะ
อืม ไม่มีคนซื้อให้ด้วยไง ประหยัดประหยัด แม่งเดี๋ยวกูดีดไปเลย วิ่งเรื่อยหมอกกินตูดไปเลย
มีตัวยิงกันอยู่หน้าแล้วนี่ข้างๆแมวเป้านี่
อ่า ยิงกันอยู่ในบ้านเลย เดี๋ยวขอปัญญาเต็มก่อน
อ้าวใครโดนเปิดแล้ววะ
ไม่รู้ แต่ที่รู้ใช่ไหม กูจะเข้าวงกูต้องดีด
เหมือนมันอยู่บนป้ายเลยอะ
กูต้องดีดกูต้องดีด
ซ้ายมือซ้ายมือไอ้เฟรมปั๊มน้ำมัน มาแล้ว ต้นตีน มันเก็บของว่ะ พี่เดี๋ยวชุบเพื่อนแป๊บหนึ่งอ๋อพีมชุบได้ใช่ไหม
ไม่มันมีตัวหลังไอ้วอติดเลยตัวด้วยไงพี่ก็เลยไม่กล้าเข้าไปดีพี่ก็เลยไม่กล้าเข้า
ที่หน้าวงก็มีว่ะทำไงวะพวกเรา มันน่าจะตาย
คนนี้ก่อนดิขึ้นมาเอาไอ้ตัวนี้ก่อน
เออเออเออค้าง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 ไอ้เหี้ย
ไปไปไปเข้าวงเข้าวงเข้าวง
ตายแล้วเหรอพี่
ไม่ตายอยู่ข้างในเพียบเลย อีกไล่ออกมา
ซ้ายมือ ซ้ายมือเราก็ยิงกันหมดหนาดหมดหนาดนี่ เดี๋ยว ไม่มีรถสักคันไว้
โอ้ยอย่าขับรถให้มันเป็นจุดเด่นเลยวิ่งอย่างเงี้ยเงียบๆดี
หน้าวงดักแล้วหนึ่ง
เฮ้ยตายเหรอวะ
Quadra kill.
พี่ต้นหนูชุบพี่ได้มั้งได้ไหม
ขอบคุณนะ
ชุบมาชุบมา
พี่ไม่ได้ไม่ทันสิหาเอ้ย
ชุบมาทันนอกวงได้
วางประตูวาร์ปแล้ว
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
นอนปัญญา
ตายวงอีกกู ไอ้ฟิล์ม ไอ้ฟิล์มตีนขึ้น
Team Wipeout.
เดี๋ยวผมปล่อยโดนแป๊บนึงฟิล์มอ้าวไอ้เหี้ยโดนไปไหนวะอยู่ที่เองเหรอไอ้ฟิล์ม
เยอะ
อืมเหลือสี่ตัวเหมือนกันไอ้ฟิล์มปล่อยโดนนี่
Team Wipeout.
เน็ตไม่ดีว่ะฮัลโหล
วางประตูวาร์ปแล้ว
เจอหมดอ้วกเคยวับมา
ไอ้เหี้ยเน็ต กาก ตายเกาะไอ้เกาะ ผมตายนะเนี่ย
เหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนั้นแหละสามตัวเมื่อกี้อะตรงที่น้องตายอะมันอยู่ทีเดียวสามตัวเลยอะนะ ที่เพื่อนนี่ที่เพื่อนนั่นที่เพื่อนที่เพื่อนไอ้ฟิล์ม
โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป และให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
โอ้ย5 คิวกันหมดเลยเว้ยมีแต่เพื่อนคนเดียวได้6 คิว